ขอเป็นหน้าผู้หญิงไป โอ้ออกหมวกก็ยังดียังดีแล้วคูณ11โอเคอู้19,000เอาแล้วครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Super Golf Drive นะครับผมเดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยแต่ก่อนดูตารางการจ่ายขอกดสักทีก่อนนะ ขอสักทีก่อน หมดเข้าไปโป๊ะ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  เอออกมา สวยงามโอ้โหไหลไหลอย่างนี้ไหลจัดไหลจัด นึกว่าจะไหลให้สุดไงนึกว่าจะไหลให้สุดๆเอาไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยคร่าวๆนะครับผม ตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม scatter 4ตัว นะครับผมไปลุยกัน ลุยกันครับ เอาสิเอาดิโบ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  สวยงาม นึกว่าจะไหลอีก แต่ไม่ไหลวะ ไปครับผม หวดเข้าไป ไม่หวด หวดเข้าไป เป๊ะ
최고예요.
โอเค500 5,000นะผม5,500ดูไง500วะ โบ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  4,200สวยงาม หัวเข้าไป10ออก คูณ4เข้าไป ไหลไป ไหลไป
좋아요.
หวด เป้ง แต่เอออก เอออก
완전 멋져요.
ถือว่าดีถือว่ามาดีถือว่ามาดีถือว่ามาดีนะฮะ ถือว่ามาดีจัด มาครับผม ฮึบ คูณ5ไป เอดอก แล้วพร้อมหวดจังหวะนี้ พร้อมหวดแล้วฮะ
행운이에요.
ขอเป็นหน้าผู้หญิงไป โอ้ออกหมวกก็ยังดียังดีแล้วคูณ11โอเค19,000อ๋อครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม